Morning ค่ะทุกคน <laughs> ตอนนี้เรากำลังอยู่ที่รถไฟนะคะ มาต่อแถวซื้อตั๋วรถไฟเพื่อจะไปยะลากันค่ะ
ขวัญลุกหน่อยขวัญยังไม่กินข้าว
นี่เราก็เป็นแบบ <laughs> ตอนนี้เป็นเวลา7 โมงนะคะทุกคน
6:45ค่ะขวัญดูเวลาผิด
ไม่ได้ดูไม่ใช่ดู <laughs>
เรากำลังรอเพื่อนอีกคนหนึ่งนะครับ
เราเป็น
แนะนำตัวเร็วพีทชื่ออะไร
ผมกิตว่าสิริม.6/3 ได้ที่12ครับ
หนูนะคะ นางสาวเตชินีอนาคพันธ์
เอ้ามันไปแล้วเหรอ
ยังไงไป
ไอพีทนี่มันชอบใส่ร้ายป้ายสี
แล้วมึงแนะนำตัวว่าหนูทำไม
เพลงนะคะ รู้สึกว่าเคยเป็นแขกรับเชิญออกในช่องขวัญหลายรอบแล้ว ถ่ายติดไปหลายรอบ ไม่ดีไม่มี PDPA เลย
อันนี้เราก็เป็น backpacker จะไปเที่ยวยะลากันนะคะทุกคน one day trip
สามที่นะครับ
ได้บัตรมาแล้ว
แต่ว่าซิติก็ยังไม่มา
โอ้ซิดิกบอกว่ากำลังออกแต่ที่จริงแล้วมันตื่นสาย
ตื่นสาย
เราได้นั่งแยกกันนะคะ นี่ก็คือสภาพรถไฟนะคะ ตั๋วราคา 53 บาท
คนในที่สุดเราก็ได้นั่งใกล้กัน
ใช่ ในตอนที่อีก10 นาทีกำลังจะถึงแล้ว เลยย้ายมานั่งใกล้กันแล้ว
กล้วยทอดครับกล้วยทอด เอากินกินกูเลี้ยงไอ้สัตว์
ทำไมเราต้องมานั่งกันแบบนี้
จำหน้าเขาไว้นะเดี๋ยวมีเรื่อง
อ๋ออยู่
ต้องมานั่งเบียดกันอย่างนี้นะคะ ก็คือจริงๆแล้วเราก็น่าจะนั่งตรงไหนก็ได้ แต่ว่า มันก็จะมีคนมาทวงเลขที่นั่ง มาทวงไปทวงมาที่เราเองมันก็ไม่มี เราก็ไม่มีที่นั่ง เราก็เลยต้องมานั่งทับกันอยู่ตรงนี้
แต่เราอ่ะแบบ มีน้ำใจไงจะลุกให้เขานั่ง เป็นคนมีน้ำใจค่ะ
จริงถ้ามาเร็วๆแบบขึ้นมาเร็วๆก็แบบนั่งตรงไหนก็ได้เลยเนาะ
เป็นบทเรียนนะครับ ว่าเราควรขึ้นมาเร็วๆ ตอนจะมารถไฟ
อร่อยมาก
อร่อยอร่อย ลองดูลองดู
ร้อนจริงไหม เขาพูดว่าร้อนๆมานานแล้ว
อุ่นๆอ่ะ
ร้อนจนเย็นแล้ว
ทำไมมันแข็งอย่างเงี้ย
ของปัตตานี
โอเค
อ๋อมีเรื่องอย่างนี้อ่ะ
<laughs> วันนี้เป็นวันที่2 ธันวานะคะ ก็คือสัปดาห์หน้าเราจะต้องสอบกันแล้ว แต่ว่าทริปนี้มันเกิดจาก
มึงเอาดิมึงเอา
<laughs> มันเกิดเมื่อคืนนี้เอง
จริงได้ไหม
ก็คือเมื่อคืนนี้ระหว่างที่เรากำลังไปอ่านหนังสือกันอย่าง เคร่งเครียด
เครียดจริง
<laughs> แล้วก็มีคนเสนอว่าจะไปผ่อนคลายนะคะ
กูเหรอ
<laughs> มึงพูดคนแรกเลย
กูถามว่าไปยะลาไหม
เออ ไปก็เลย
แล้วก็ไปแล้วมันก็ไปกันจริงอ่ะไอ้เหี้ย
ความบ้ายอความคึกคะนอง ก็คือต้องเป็นทริปด่วนมันถึงจะสามารถไปได้ไม่งั้นมันจะล่ม
แต่กูชอบนะการเดินทางแบบปุ๊บปั๊บอะรู้สึกมันสนุกดีอะมันแบบมันไม่มีแผนอะบางทีมัน น่าค้นหา
เป็นไงนั่งรถไฟ
ดีครับรู้สึกว่ามีเสน่ห์กว่าการนั่งเครื่องบินเยอะเลยแต่ว่า
เออเห็นไหม
ก็ ต้องมาเร็วๆหน่อยครับต้องแบบกะเวลาให้ชัวร์
ชอบนั่งรถไฟมาก เคยไปยะลายัง
เคยไปแต่เบตงยะลาตัวเมืองยะลายังไม่เคยทีแต่วันนี้ลองครั้งแรกไง
First time เคยไปยะลายัง
ยังค่ะ
เดี๋ยวเราจะเป็นไกด์นะคะพาเพื่อนๆไปเที่ยวยะลากัน
เราจะไปทัวร์ศูนย์เยาวชนที่เคยเป็น ที่ฝึกไทยยุทธกัน
ตอนนี้เขาเป็นติ่งไทยยุทธ วาย เย
ยะลามาถึงแล้ว
้ เพลงอยู่ไหนเนี่ย
First
เรามาถึงยะลาแล้ว
เย่ค่ะทุกคน
นี่ค่ะยะลาก็คือมีแบบเพ้นกำแพงมาถึงก็คือมีเลยสวยมาก นี่นะคะตึกสีรุ้งสถานีรถไฟ
เย
เย่้
ไอ้แค่แสง ไม่เข้าหน้ากูเลย
เดี๋ยวแม่มารับเราก็จะไปกินโรตีเป็นอาหารเช้ากันนะคะ
แสนอร่อย
เย้ นี่
อันนี้เหรอ
ร้าน Front Garden
มันคือร้านนี้เหรอร้านนู้นไหม
มากินโรตีน้ำชา
Let's go
ไป ฝนตก
เรามากินนาซีดาแงกันนะครับ
แล้วก็อันเนี้ย มันข้าวเปล่า แล้วไอเนี้ยโรตีฟอน
นี่คือโรตีกาบา มีที่ <laughs> กับแกงเนื้อนะคะ ผู้ทดลองชิม
เอาล่ะ
จิ้มจิ้มเลยแล้วก็
มี record นะว่า
จุ่มเยอะๆค่ะจุ่มเยอะ
เชื่อ รสชาติจะเป็นไงวะ
First time โรตีกาบา
เฮ้ย
ๆจริงๆไม่ต้องไอ้
มันเย็น
อ้าวมันเย็นเนาะ
นั้นเลย
<laughs> มันไม่ร้อนเนาะ
อืม
ไม่ร้อนลูกรุ่นนี้เขาเหมือนกับเขาย่างมาแล้ว
พอทำไปแล้ว
เครื่องแกงมัน
อือ
อืม
ไม่แย่
<laughs> อร่อย
ไม่ทุกคนคือมันเข้มข้นมันอร่อยแต่ว่า
กูว่าแป้งมันแบบแปลกใหม่ดี
ถ้าอันนี้ร้อนอ่ะจะดีกว่านี้
เออ
ใช้มือเลย
เธอต้องสู้แล้ว
แกงก็เย็นอ่ะ อันนี้คือข้าวหมกบูริยานี
อ้าว
บูริยานี
เมื่อกี้สั่งบัว
เอาแล้วแม่บอกบู
ไม่ใช่บูแล้ว <laughs> ไม่ใช่
ไม่ใช่แม่
ไม่ใช่เลย
แม่บอกบู
ถ้าบีถ้าอะไรนะบีระยานั้นมันจะผสมน้ำเนื้อ
แม่บอกบู อ่ะเฮ้ยลูกสั่งบีรายาไม่ใช่บู
เออเดี๋ยวโดนเลย
อันนี้อะไรบีรายา
เออ
ลูกแค่พูดผิดเอง อันนี้คือบีรายานี
คาบูกับบีระยา
โอ้ไม่รู้
อันแรกอ่ะคือคาบู
บู บูคอรีอะไรเนี่ย
บูคอ
บูคอลี จะเอามาผสมกันกลายเป็นบูรายานี อันนี้คือบีรายานี
เป็นไก่เหรอหรือว่า
อันนี้มันคือผสมน้ำหรือไม่ผสมน้ำเนื้อนะ
เป็นเนื้อ ผสม
ฮะ
ผสม
แล้วมันไม่เห็นข้าวหมกเลยนะ
ผสมน้ำ แต่ว่า
มันเป็นข้าวเม็ดยาวๆ
วันนั้นที่แม่
มาชนแก้ว หนึ่งสองสามเย้
อันนี้เหมือนก็จะเป็นข้าวอีกแบบหนึ่งเหมือนกัน
สั่งอะไรมาครับ
นาซิดาแงครับ เป็นข้าวแล้วก็เหมือนกับเป็น
อันนี้เป็น
แกง
ปลา
ปลา ทอด น่ากินดี น่ากินได้
ก็อันนี้เป็นโรตีฝอยทอง
ข้าวแบบ
ดีไหม
หนึบหนับอ่ะ
แกงมันดูน่ากินมาก
มันเป็นข้าวเปล่าหรือข้าวเหนียว
คล้ายๆข้าวเหนียว
ค่อนข้างเออคล้ายๆข้าวเหนียวแต่มัน
texture กัน
texture มีความเหนียวนิดนึง
ข้าวเปียก
ข้าวเปียก <laughs> อันนี้เป็นโรตีชุดแล้วก็มี
เอ้ยมีไข่ต้มด้วย
ข้าวยำกับไก่ทอดนะคะ มายะลาก็คือ ต้องมากินข้าวยำ
อันนี้ดูแบบของโปรดติดๆอ่ะ
แล้วคือจริงไม่มา
ก็บอกซิดิกแล้วว่าซิดิกเรากินเผื่อแล้วนะ
กินเผื่อเส้นดีนะ อ๋อไม่ได้หมดอย่างรวดเร็ว2จานไม่ถึง5นาทีนะทุกคน นี่ เครือทำโรตี
ก็คือหนึ่งในสามมุมที่เราติดตาม
ไหนปากส้มหันมาดิ <laughs> กินอะไรมาเนี่ย
ชาครับชาชาชัก
ตลาดใหม่จ้า เย้
ค่ะทุกคน
อิ่มแล้วเดี๋ยวเราจะไปรับซิดดิ้ง
คือมึงเล่าดิว่าซิดดิกเป็นคนยังไง
ตอนแรก
แล้วสรุปมันนั่งมาลงที่ยะลาใช่ไหมไม่ใช่นราธิวาสใช่ไหม
อ่ะฮะ นั่งมาลงนี่ตอนแรกมันบอกว่าหรือว่ากูจะให้พ่อมารับแล้วถามว่าแล้วพ่อมึงอยู่ยะลาเหรอมันบอกว่าพ่อกูอยู่นราธิวาส
นราธิวาส
แต่ตอนนี้ซิดดิกก็ วาย
มัน
พ่อ
ระวังระวังระวัง
อะไรเกิดอะไรขึ้น
มึงน้ำโดน
เลียวมากอ่ะ
แต่ว่าตอนนี้ซิดิกก็นั่งมาถึงยะลาแล้วนะคะแล้วเราก็บอกว่าเดี๋ยวเราจะซื้อข้าวไปให้แต่ซิดิกบอกว่ากูกำลังเดินไปกินข้าว แล้วทีนี้บอกว่าเดี๋
เชื่อน
ยวไปรับแล้วมันก็บอกว่าหรือว่าให้กูเอาข้าวใส่กล่องมา
เชื่อนมากอันนี้
นี่คือสวนสีเมืองแม่น้ำปัตตานี ไปโรงหนังแบบว่าที่เดียวที่ยะลา ว้าว
แม่อุตส่าห์จะพาไปกินโรตีร้านอร่อย
เอ๊ะ
ชิงกินข้าวแกงกันเลยนะ
ทักทาย
ไม่ต้องไปรอโรตี
นี่สมาชิกใหม่สวัสดี
จริงไหม
สวัสดีครับ
นี่คือสวนขวัญเมืองที่
สวัสดีสมาชิกตอนนี้สมาชิกครบแล้วนะคะ
เราเหมาสวนครับตอนนี้
ทั้งสวนเป็นของเรา เราพามาที่ สวนขวัญเมืองนะคะเป็นสวนสาธารณะที่สวยที่สุด
ว่ามัน
แต่ว่ามันมีความเฉอะแฉะมากเพราะว่า ฝนตกแต่ยะลา
โคตรอ่ะ
สวยไหมสวยไหม นี่
นี่น้ำเนี้ยมึงกระโดดลงไปเร็ว
ตื่นกี่โมง
7 โมงแล้วเรากี่โมง
รถออก7 โมง
อ่า
ตื่น7 โมง
6 ครึ่งนิดนึง
อยู่จังวะ
เฮ้ยไอขวัญออก YouTube เร็ว
เนี่ย ไม่มาวะ
ทักทายกล้องเร็วขวัญ
อะไรล่ะกูนอนอยู่เลย
อย่า เย่
เพลงงู
วิดีโอ
เพลงงู
วัน
ไอ้เหี้ยงูจริง
พี่โม
ไอ้เหี้ยงูจริงกว่านั้น
งูใหญ่ไหม
มาขอรูปมาสัก 2-3 รูปดิ
มาเร็วถ่ายรูปร่วมกัน
อ่ะไปกระโดดขึ้นไป
ไม่อยากเปียก เปียกชัวร์
ก้าวยาวๆดี
เยี่ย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  เยี่ยเพลง
เออ
เอว
ไปไอ้พวกใส่ไนกี้ไม่กล้าขึ้นว่ะ
เหี้ยนอ
ไม่ไหวว่ะ
แล้วตัวเหี้ยอะไรเนี่ยไอ้สัตว์
รองเท้าไนกี้
แมงปอ
กัดกูไหมอ่ะ
มันจะกัดมึงทำไม
อ่ะ เดินเข้าป่า
เอาไว้ให้รู้สึก บำบัด ตน
นั่นเขาเรียกว่าใบอิสระ
ไปอิสระเนี่ยใช่เหรอ
นี
อุ้ย่มีคน
ไหนอ่ะโอ้ยชื่อ
น่ะ โรตียกต่อไป นี่เป็นโรตีอีกแบบ
มันเลอะนะลูก
นี่มาปิกนิกกันที่สวน
ไอ้มันใช้ในชีวิตจริงได้ไหมวะ
เป็นอย่างไร
เจ็บไหมเจ็บไหม
อร่อย
ที่มึงพูดเมื่อกี้
ผมเป็น Dark Lord ครับ
พูดภาษาจีนหรือเปล่าเมื่อกี้
我爱你，你爱我吗？
我不爱你啊！操你妈！แขนขาดแขนขาดแล้วแขนขาดแล้วไม่แขนซ้ายมึงขาดเอา
ไหล
ท้องขาดท้องขาด
เด็ก67ทำอะไร
อีก8 วันสอบชีเกียรก็จะบ้า
ผมมีดาบสองมือ
กูมีพลังจิตมึงอ่ะมึงต้องหยุดมึงต้องหยุดแล้วมึงต้องลอยขึ้นไป
พัก ไอ้เหี้ยกูไม่ได้กด
ไม่กดถ่าย
ทำอะไรครับพูดดัมเมเยอร์
ควงไม้ควง
แล้วช่วงไม้แล้ว
ไม่
น่าจะเสียงร้องแต่
นี่ไม่ได้หัก
มันเป็นยังไงมันเป็นยังไง
ไม่ได้หัก เฮ้ยมึงทำหักเหรอ มันทำหัก
เอา
Feliz Navidad
Feliz Navidad
Feliz Navidad Feliz Prospero
เดินสวนกันต่อไป
Bonjour bonsoir
ศูนย์เยาวชน ค่ะเพื่อนๆมา TK Park นะคะ เพราะว่าที่หาดใหญ่ไม่มี TK มาที่ยะลาแล้วอันนี้คือเพิ่งสร้างใหม่มันใหญ่มาก
ผมไม่รู้จักทีเคปาร์ค
ไม่รู้จักหรอ
เพิ่งรู้จักเมื่อวานตอนที่พูดไปว่าจะมาเนี่ย
นี่คือสนามวิ่ง แล้วนี่เขาเต้นแอโรบิกกันบนนี้ อันนี้คือแบบเทศบาลเพิ่งสร้างมันใหม่แต่ยังไม่เสร็จแล้วก็เราจะไปทีเคเก่า
มันคือ TK ใหม่เหรอ
นี่สภาพปัจจุบัน
พูดเสียงรองเท้าหายไปแล้ว
ไม่หายไม่หาย
หลับครับหลับ
ไอ้คนนี้ตึงคนนี้ตึง
ไม่จริงครับไม่จริงไม่จริง
<laughs> นี่ไม่ไหวแล้ว ก็คือเขาเตรียมย้ายหนังสือไปที่ใหม่แล้วนะคะ หนังสือก็เลยจะแบบเป็นมัดเป็นกองซึ่งอ่านไม่ได้นะ โคตรมืดเลย เดี๋ยวเราจะปรับแสงละ
นี่คืออะไรครับบาร์บี
มีขนมปังจีกับบ้าบิ่น
เอา
อะไรนะ
อย่างละหนึ่ง
อันนี้เรียกว่าอะไรนะครับ ของจี
ปัมจี
มีรสอะไรบ้างครับ
เป็นไส้
อ๋อ
เอามะพร้าวหนึ่งค่ะ
เอาฝอยทองหนึ่งครับ
ชุดละ20ใช่ไหม แล้วบ้าบิ่นเท่าไหร่คะ
ปลาเลีย
หน้าโรงเรียนวิบงนะครับตรงนี้ ฝนก็ตกตลอดเว อาหารเที่ยงร้านข้าวแกงระโนดนะคะทุกคน ก็ มาเลือกข้าวแกงแล้วก็จะซื้อกลับไปกินที่บ้านกัน
เป็นไงแบบว่าไง เขาไม่รู้ว่าต้องกินอะไร
และเป็นกับข้าวแบบนี้เยอะมาก
ว่าอะไรวะ How you doing? How you doing?
แบบช่วงนี้คุณกับคนนี้เป็นยังไงบ้างนี่
ฝึกภาษาอังกฤษเหรอ
ต้องพูดว่าอะไรวะไม่มีฝรั่งรีพายตอนนี้
มึงยังปากแดงไม่หาย นี่กินข้าวบ้านขวัญ อันนี้ กินข้าวบ้านขวัญเย่ พี่ทำอะไร
ฟังไอเพลงขี้
<laughs>
ร้อยร้อย เพลงมึงขี้ขี้ให้ฟังหน่อย
นิสัย ได้ยินอะไรไหม
ขี้มันก้อนใหญ่นะ
เฮ้ยใช้ได้ว่ะเพื่อน
พาเพื่อนมาซื้อของฝากนะคะร้านวุ้น ไปเลย
Let's go
Let's go วุ้นคุณเชียร์
มันคุณเชียร์มันก็ต้องเป็น
เอาใส่รองเท้าด้วย ดีค่ะ
ของแท้นะครับอันนี้ของแท้ยะลา
มาศาลเจ้าพ่อหลังเมืองนะคะ เดี๋ยวไปให้อาหารปลากัน นี่อาหารปลา10 บาท
พวกเราเอาล่มลงไป
โอ้ แล่ตา
ทำอะไร
อุ้ย แกงปลาแกงปลา
แกงปลา
นู่นไป
น้ำมันสูงมากเลยอ่ะแม่ต้องเปียกหมดแน่เลยใส่อาหารปลาลงไปนี่
ไม่โยนไกล
ก็โยนไกลๆสิ
แม่ถ่ายวิดีโอ
เนี่ยมันตัวนู้นใหญ่ยัง แม่งคนน่ะคนน่ะ
ระวังมันกินนะ
อยากเอาคำใหญ่ๆ
อุ้ย
อุ้ยมันมีลูกเยอะเลย
เหมือนเราเป็นแบบ เราเป็นคน มือ
อย่าใกล้ๆนะเปียก
อุ้ยไกลขนาดนั้นเชียวไม่ใช่น้ำมันแกกระเด็นทีลูก
เออ
เอาให้มันอ่อนโยนหน่อยแหละแบบ
ขยับเข้ามาเลย
อ่อนโยนหน่อยแบบว่าให้อาหารปลาแบบอ่อนโยนอะ
โอ้มันอ้าปากลองใส่เข้าไปในปากดิ
โอ้เนี่ยเราใส่เข้าปากเลย
โอ้โห
เดี๋ยวเอาโทรศัพท์ผมไปหน่อย
ป้อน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 ถ่าย นี่ถ่าย
บอลน้องบอลน้อง
โอ้ย
ต้องเอาช้อนยัดปากมัน
มันไม่ยัดปากเข้าไป
มา
คิดไม่กล้าว่ะ มา
มาเดี๋ยวกู
นับสู้แห่งหุบเขา
ลอง
สู้ อ่ะ
แม่ต้องเข้ามาใกล้ๆ
ใครจะกิน
อยาก
เอ้ย
ใส่เข้าไปแล้ว
เรียบร้อยเข้าปาก ทุกเม็ด
ตัวใหญ่มาก
ตัวอย่างใหญ่ เด็กพวกนี้งอนแล้วแต่ว่า
น่าทำไหม
ไหนโทรศัพท์
เอาอะไรตัวไม่ใหญ่
ยิ้มหวานให้เพลงไหม
เพลงสั่งปลาต่อคิวได้ค่ะ
อ่ะ
ว้ายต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 าย
อุ้ยเหี้ย
ทำไมน่ากลัวขนาดนี้อ่ะอย่าคิดว่าจะหล่นลงไปเลย
ระวังมันงับมือไปนะ
เกิดเราตกลงไปมันจะกินเราไหมอะ
นั่นแหละ มันน่าจะได้สัก
ว้าย
อ้ำแหละนะ
นู่นตรงนู้นงอนหมดแล้วพี่
จระเข้ไหม
เออ
จระเข้ไม่รู้เยี่ยม
อ่า ด้านในเป็นไงด้านในเป็นไง
อ๋อคือเข้าไปก็จะมีให้เคารพศาลเจ้าพ่อหลักเมืองแล้วก็
ทำอะไรมั่ง
จะมีแบบเป็นช้างให้ยกเขาเขียนว่าแบบ เสียงทายความสำเร็จอะเขาเขียนนะเหมือนให้อธิษฐานว่า
อืม
แบบอยากถามเรื่องอะไรแล้วก็ลองยกถ้าผู้ชายยกด้วยนิ้วก้อยผู้หญิงยกด้วยนิ้วนางถ้าครั้งแรกยกขึ้นแล้วครั้งที่สองยกไม่ขึ้นอะจะสำเร็จ
อ่า
ประมาณนั้น
แล้วถ้าครั้งที่สองทำเป็นแบบแรงน้อย <laughs> ยังไม่
ไม่รู้สิ
แล้วมัน แล้วได้ไหมแล้วได้ไหม
ของเพลงได้
อ่า
ของเพลง
ไปต่อไปต่อตอนนี้เป็นเวลา4 โมงกว่าแล้วนะคะ ที่สุดท้ายนะคะก็คือ คาเฟ่ เรามาคาเฟ่วอร์ม
แบบแต่งแบบ
อันนี้ขวัญก็ยังไม่เคยมานะทุกคน คือมันสวยมากแบบ ว้าว
พอดี นั่งนี้
ค่ะทุกคนชิเกิมนะคะ นาดู เดเดกาแอด วอมคาเฟ่
ว้าว
วอมคาเฟ่ เดกาพัมพัมโมโกเย่
ทำไมสามจังหวัดขับแบบฟรีแลนซ์
อิ่มแล้ว
พัมโมโกกินข้าวแล้ว
กินข้าวแล้วมากินน้ำต่อ
บัต
ใช่
โจ โล
เดี๋ยวนะ โลกยังไม่แตกเป็นตาลิโตน
เป็นสลิปโตนเด
ก็คือ บรรยากาศฝนตกก็คือแบบดีมากดีเวอร์
มาเร็ว ตาอ๋อ
สั่งอยู่นี่น้ำมาแล้ว
เฮ้ยมันเป็นน้ำแข็งก้อนเดียวอะโคตรดี
ไอ้ต้าถ่ายแล้วพี่
สวยมาก
ใส่อะไรนะลงตอน
ถ่ายตอนนี้
อะไร เฮ้ยมาทำอะไรไม่เอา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 
ก็คือเขาก็เลยมา
เงี้ยวเงี้ยว
ตอนนี้ก็อยู่เลย
รถไฟ
มานี่มามันชอบเข้ากล้องมันมาหากล้อง
ใครก็ได้ไม่ใช่
พีท รีวิวทริปหน่อย
คลิป
ทริ
อ๋อทริปดีมากครับมีไกด์ที่ดีนะครับทริปนี้
ป <laughs> วันนี้ชอบอะไรสุด
ชอบร้านนี้แหละสุดแล้วเพลงดีบรรยากาศดีอะไรอย่างเลย
อ่า อ่า
ถามเร็วถามเร็ว
ซิดิกซิดิก
อ๋อเลย
มาทันก็ดีแค่ไหนแล้ว ชอบอะไรสุดคะ
โรตีค่ะ แป้งโรตีเป็น signature มาก แล้วก็ชอบความอบอุ่นของน้าเป้
เอ้ย
ชอบมาก
มาอีกนะ
คนขับส่วนตัว Grab
ชอบที่หาดใหญ่อะเอ้ยไม่ใช่ ชอบที่ยะลา ชอบที่ยะลามีฟีโน่เยอะมาก
ฟิลาโน่
ฟิลาโน่ทั่วเมือง
เออใช่ใช่ผมอยากถามมากว่าทำไม ที่สามจังหวัดเอ้ยเหลือจะยะลาอย่างเดียวมีฟิลาโน่เยอะมากใครรู้ช่วยตอบหน่อย
คอมเมนต์นะคะคอมเมนต์มาเลยครับ
คอมเมนต์ครับคอมเมนต์
เออบ้านพักผู้ว่าใช้คำว่าจวน จวนผู้ว่า
จวนแปลว่าอะไร
จวนผู้ว่าราชการ
จวนก็แปลว่าบ้าน
อ้าวเหรอจวนว่าบ้านเหรอ
ใหญ่กว่าบ้าน
แบบมันเป็นบ้านหลังใหญ่อ่ะจวนเป็นบ้านหลัง
เออ
จวนมันเป็นบ้านหลังใหญ่
เหมือนสมัยก่อนมันก็มีคำว่าจวนนะ
บ้านหลังตึก
ใช่
จวนหลีกภัย
ชอบอะไรสุดวันนี้ชอบอะไรสุดวันนี้ วันนี้ชอบอะไรสุด
ชอบอันนี้ครับเพราะทำให้ผมปวดหายปวดหัว
ติดคาเฟอีนแล้วคนนี้ เพื่อนๆจะกลับแล้ว เย่
แล้วแมวแมว
เดี๋ยวจะไปส่งเพื่อนที่คิวรถตู้นะคะ เพราะว่าขวัญไม่กลับค่ะ
ถ่ายรูปตรงนี้ที่มาฉันไม่สวย
บ๊ายบายใหม่ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายเพื่อนๆ
กลับแล้วนะ
หาดใหญ่ครับหาดใหญ่ ไป
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
ขึ้นรถ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ มีตังค์สวยอะไรนะ
อย่า
ก็คือตาเจอกัน
เจอกัน
เจอกันพรุ่งนี้
เขาถามว่าเจ๊เขาไปไหนพรุ่งนี้
นี่ซื้อตั๋วก่อนไปไหนเนี่ย
สามคนแล้ว
อย่า
น่าจะแบบกว่าจะมาก็น่าจะ5 ถึง 10 นาทีก็กดเลยแต่ไม่ทัน
ตื่นมาแล้วทำอะไรก่อนนะ
ตื่นไม่ทัน
สำหรับคลิปนี้นะคะ คลิปนี้ก็จบไปแค่นี้นะคะ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม
กดไลค์
ไลค์กดแชร์กด Subscribe
กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ช่อง Kwan the MeM ค่ะ
เย้
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณอีกรอบครับสวัสดีครับ เอาแม่แม่มา
บาย
เจอกันเพื่อน
บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบายเฮ้ยอีกนานเลยกว่าจะเจอกันโอ้พรุ่งนี้เดี๋ยวเจอกันเจอกัน
โอ้ยบ๊ายบายนะ